ตัวของ ไม้ก็ ใหญ่พอสมควรนะ ใส่กระเป๋าได้ไหม อุ้ยเป็น USB Type C ด้วยนะครับ ในราคา3ปีที่แล้วนะ สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ เฉยๆ พรีวิวนะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานประกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของโมซ่านะครับ ไม้กันสั่นกิมบอลนะครับ กิมบอล นะครับ ตัวนี้ นะครับ ราคาตอนนี้ ตัวนี้ออกมา3ปีนะ ไม้กิมบอลเนี่ย ในราคาตัวนี้จะเป็นกันสั่น3แกนนะครับ ก็คือที่เลือกทีแรกจะเลือกอีกยี่ห้อหนึ่ง กันสั่น2แกนแล้วมันยืดได้ แต่เฮียมองไปมองมาเฮ้ย มันแค่2แกนว่ะ มันน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มานะครับ พอดีได้ voucher จากตัวของ Lazada Affiliate นะครับ ก็ตอนนี้จะเหลือประมาณ 1,200 หรือจริงๆอ่ะถ้าเราซื้อในช่วงพวก 11 11 12 12 ที่จะถึงเนี้ย ในอนาคตเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 1,500 นะครับ ถ้าเก็บโค้ดได้อีกก็อาจจะประมาณ 1,400 1,500 นะครับ ตัวนี้รับประกัน1ปีจากร้านCover Pro 2 Pro นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ Cover 2 Pro นะครับ นี่มีใบรับประกันมาให้เรียบร้อยการันตี นะครับ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างแพ็คมาอย่างดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแกะกันเลย นะครับ พอดีก็เนาะต้อง มีการ พัฒนานิดนึง นะครับ เพราะว่าจะซื้อมือถือที่มีกันสั่น OIS ก็ ราคาแม่งก็สูงสูงนะครับ ก็เลยอ่ะ ลองตัวนี้แล้วกัน ยังไม่เคยใช้ไม้กิมบอลมาก่อนนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ในราคาเท่านี้โอ้กล่องแม่งดูดีมากอะแม่งดึงออกข้างนี้ด้วย นะครับ แล้วแม่งซีลตัวนี้อีก ดึงออก โห สุดยอดเลยนะครับ คู่มือนะครับ ตัวของ ไม้ก็ ใหญ่พอสมควรนะ ใส่กระเป๋าได้ไหม อุ้ยเป็น USB Type C ด้วยนะครับ ในราคา3ปีที่แล้วนะ หลายๆช่องรีวิวมันเป็น3ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มี ปลดล็อกใช่ปะตัวนี้ แล้วก็หมุน หมุนขึ้นปุ๊บ นะครับ แล้วก็ล็อก เรียบร้อยโอ้ แล้วก็เดี๋ยว เรามาดูในกล่องอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีถุงผ้า นะครับไม่มีแจ็คด้วย แจ็คที่เสียบ อันนี้เดี๋ยวไปลองเล่นกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างคุ้มไหม กันสั่น3แกนก็คือมีตัวนี้ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็มีแกนมี3แกน1 2 3นะครับ3แกน ปุ่มเปิด นะครับ ตัวนี้มาแล้ว เดี๋ยวไปลองเล่นกันอีกทีหนึ่ง นะครับงงๆอยู่นะครับตัว ถุงผ้านะครับตัวนี้เป็นสายชาร์จ USB นะครับต้องชาร์จตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมีแจ็คด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ไมโคร USB น่าจะ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขานะครับตัวนี้จะให้ขามาด้วยนะครับเราสามารถตั้งได้ นะครับตัวนี้ คุ้มนะ ไม่เกิน 2,000 บาทกันสั่นตัวนี้เลยถ้าไม่ได้ไปมองพวกDJI นะครับที่ประมาณ 3,000 เนี่ยตัวนี้ถือว่าคุ้มเลย นะครับอุ้ยตั้งดีอ่ะใช้ได้ นะครับจริงๆอ่ะขาตั้งอ่ะเราสามารถใช้ได้กับ ขาตั้งทั่วไปเลยเพราะว่าไอตัวสกรูน็อตอ่ะ ตัวนี้มันเท่ากันหมดแหละนะครับตัวนี้ นะครับวันนี้ก็แกะให้ดูนะครับยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นแล้วมารีวิวให้ดูกันอีกทีเนาะว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างเพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะไปเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวไปเล่นกันดูโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง Amin TV ให้เฮียตี๋ด้วยแล้วก็ต้องการ สินค้าก็เดี๋ยวใต้คลิปนะครับมีลิงก์ทิ้งไว้ให้